ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ใช้ไฟฟ้าเยอะแน่ๆหน้าร้อน
ใช่แล้วรัฐบาลมองเห็นเรื่องนี้นะคะว่ามีความสำคัญในการแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนก็มีมติออกมาค่ะครม.เห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล แล้วก็ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอออกมา 3 เรื่องค่ะมาดูรายละเอียดกันนะคะเรื่องแรกก็คือครม.มีมติกำหนดราคาเป้าหมายสำหรับค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2568 ไม่เกินหน่วยละ 3.99 บาทนะคะประมาณ3บาท99 สตางค์นั่นเองเรื่องที่2ครม.เห็นชอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.คณะกรรมการกฟผ.และคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ร่วมกันดำเนินการ 1. หาแนวทางแก้ไขปัญหาสัญญารับซื้อไฟฟ้าในรูปแบบส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าหรือว่าที่เรารู้จักคือ FIT นะคะไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดสัญญา ต่อมาค่ะหาแนวทางแก้ไขปัญหา ค่าความพร้อมจ่ายหรือ AP และค่าพลังงาน EP รวมทั้งเงื่อนไขข้อตกลงอื่นในสัญญารับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชนในระยะยาวต้องไม่ทำให้ทางกฟผ.หรือรัฐเสียเปรียบและหาแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคในข้อตกลงในสัญญารับซื้อไฟฟ้าต่างๆที่ทำให้ศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้าของกฟผ.ลดต้นทุนการผลิตไม่ได้นะคะโดยให้สิ้นสุดภายใน 45 วันอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการแต่ที่เกี่ยวข้องกับเราคือเรื่องแรกนะคะก็คือได้ลดค่าไฟนั่นเองนะคะแต่เรื่องของการบริหารจัดการที่จะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สำคัญนั่นคือเรื่องที่2ที่บอกไปและเรื่องสุดท้ายนะคะครม.มีมติเห็นชอบให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานศึกษาเสนอแนวทางการปรับโครงสร้างระบบเกี่ยวกับเรื่องของโปรแก๊สนะคะให้สามารถให้ราคาแก๊สสำหรับใช้ในการผลิตไฟฟ้าให้ประชาชนมีราคาที่ลดลงสำหรับรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม
ค่ะ
2568 นั่นเองก็คือดูหน่อยว่าราคาแก๊สมันสามารถลดลงได้ไหมถ้าลดลงได้ก็คือประชาชนก็จะได้เรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2568 นั่นเองนะคะนี่ถือว่าเป็นการ
ใช่ค่ะ
สร้างระบบที่สำคัญนะข้อ3เนี่ยน้องแบม
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยต้องใช้เรื่องของแก๊สหุงต้มกันอยู่แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการช่วย
ค่ะ
แบ่งเบาประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นรวมถึงเรื่องของราคาหน่วยนะคะค่าไฟฟ้าที่มีการ
ปรับลดลง
ปรับลดลงนะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้แต่ว่า